นโตนิโอ ลูดิเกอร์ช่องแชท My Passion แชท My Friend bro My Hero Champions League Winner ครั้งสุดท้ายของเชลซี bro เก่งแน่นอนแชทไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะครับ ทุกคน stat อะไรไม่ต้องดู bro ไม่ต้องดูแชทเก่งโคตรๆ bro เก่งมากทำซะ ใครมีอาราโฮอย่าอัปเกรดทำลูดิเกอร์ซะ bro นี่คือคอมเมนต์จากผม bro เก่งมาก แปดสิบห้าคูณห้าแชทใช้แปดสิบสี่กับ Team of the Week ได้โปรด แปดสิบห้ากับ Team of the Week เหรอ โอ้ dude โอเค bro เราไม่มีทางเลือกมากนักว่ะ Here we go แปดสี่คูณสิบ Best Nation is back chat This W time my G ครั้งล่าสุดที่เราทำกัน เราได้ใครจำได้ไหมทองล้วน bro แต่ว่าครั้งนี้มาใหม่แล้วก็ I will be there แล้ว bro มา test กัน bro ว่าจะได้สีหรือเปล่า my G Let's go เทิร์กเกตเทิร์ก เราเราไม่ double ด้วยนะ bro เราไม่ double ด้วยนะแปดสี่คูณสิบแชทขอเยอรมัน โอ้ dude นี่ไม่ใช่แปดสี่คูณสิบ Best Nation ที่เราถามหา bro นี่ไม่ใช่แปดสี่คูณสิบ Best Nation ที่เราถามหาแชทไหนบอกการันตีสี่ my G เออโอเคแชทเดี๋ยวเราลองเปิด พี พี ชุดนี้หน่อย bro จะมาหรือเปล่า เมื่อคืน bro ดูนัดชิงไหมไม่ตื่น bro ตื่นมาได้แชมป์ไปแล้ว ซี อาร์ เซเว่น Theory แชท ซี อาร์ เซเว่น Theory my G here we go โอเคแชทแปดสิบสี่เคลลี่ bro ซี อาร์ เซเว่น Theory bro มันยอดเก่งไหมครับ กลางๆผมว่าเพราะตัวเล็กไง เอนโซ coming เก้าสิบเก้าไหม for sure ทักทายปีซิมวัดับ ซี อาร์ เซเว่น Theory bro แมทฮุมเมอร์มิเคลเมริโน bro มิเคลเมริโนเมมฟิสเดอเพ bro แปดสี่ Simulator คูโคเรยาต้องชูถ้วยนะ bro อืม รอดูได้ชูเปล่า เคเลอร์นาบาส my G oh my god แชทได้โปรเอโรเบิร์ตฮุดมีใครจำโรเบิร์ตฮุดได้ไหมเฮิร์กแจ็คกี้กาลาด bro เฮิร์กแชทได้โปรด อี เอ give me คูคูเรยาไกเซโด หรือเอ็งโกโลกองเต้ เปจอแชท getting cook ผม get cook ว่า bro ผมได้กินอารีนพาราเดสสเกนไมจี น่ามี เอ็ก พี ไหมผมไม่มั่นใจว่ะ เหมือนไม่มี เอ็ก พี นะ bro หมดครับ Let's claim bro มาจามามูเซียล่า bro Here we go bro แพ็คแบบเต็ม steam เราต้องการจามามาช่วยสู้ศึก แปดสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดแชท ถ้ามันส่งจามามาให้นี่ฮายนะ bro ลูคิต้าโมดิชใช่ ที่ walk out อะ ลูคิต้าโมดิชไปแชท double ด้วย to be fair Here we go bro อูฟแปดสิบหก ดี อาร์ ว่ะ แปดสิบสี่เอ้ยแปดสิบห้า double here we go bro อี เอ promo please โอ้ dude โอ้ ไม่ชาก้าก็มีดใช่ปะ อ๋อ น้องมีดว่าแชทแปดสิบห้า double another one แชทเฮ้ยแอดเลอร์ bro เฮ้ย double ได้ปะอยากได้ fodder rate สูง อี เอ double ได้ปะ เฮ้ย โอเค เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด แชท กอดอกมาเลยอะ แปดสิบเก้า ได้ปะ อู้แทสเตเกน bro ตัวทองใช้ได้ไหมลง futchamp ตัวทองพอไหวไหม bro ก้มแก้มก้มแก้ม ผมมี แปดสิบสี่คูณห้าอีกแล้วอะ ยังคง no promo bro อาริซงเบเกอร์หรืออาเดซอนใช่ไหม double ปะ double อีกแล้วอ่ะ bro ว้าว high fodder in my account right now อะ ว้าวแชทว้าว ริเวโรบัดับ high fodder in my account ว่ะโบแปลว่าอะไรครับ โบแปลว่า พี่ชายน้องชาย bro bro พี่ชายน้องชาย อืม เบรอว่าไง bro ฮิปฮอปอะ bro ผมเชื่อว่าตอนนี้มีคนไม่รู้ว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันชื่ออะไรวะ หรือมันชื่อโบวะ ใช่ไหม แล้วแบบไอ้ไอ้ไอ้คนที่มัน stream อยู่มันชื่ออะไร มันชื่อโบหรือเปล่า ถ้ามันชื่อโบทำไมมันเรียกตัวเองวะทำตายเลยพี่ใช่เหรอโบ ไม่ตายออกจากมันยังออกมาโอเคอยู่เลยโบ ไม่ตายมันแค่โดนยิงไม่ใช่เหรอแต่กระสุนจริงกระสุนปลอมผมไม่รู้นะแปดสี่คูณห้าแชท โอ้ยเชี่ยเอ้ย เมื่อไหร่มันจะสักทีวะแชท เหลือนี่มัน promo แล้ววะ ก็ไม่น่าใช่ เออ โอ้ dude เอ่อแปดสิบห้าคูณห้าช่องแชท อันที่สามของวันแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมช่องแชท เราเวลแปดสิบเจ็ด bro หู ว้าว เลวานเก้าสิบแพ็คนี้จะกำหนดทิศทางดวงของผมในวันนี้แชท ถ้าผมได้เกิน เก้าสิบสาม ก็คือ W ได้ เก้าสิบสาม คือวันนี้ผมน่าจะ L Here we go bro เก้าสิบสี่ แปดสิบเจ็ดคูณสองแปดสิบเจ็ดคูณสามแปดสิบเจ็ดคูณสี่ Here we go bro ยังคง no promo แชท ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังช่องแชท ผมไม่คิดเลยว่าแพ็กเวทมันจะโหดขนาดนี้ครับ Another Ederson ช่องแชท Let's go bro โอ้โหแชทมันเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจะมี walk out ทุกใบแล้วมั้งแชท ผมมีทุกใบแล้วมั้ง walk out อ่ะ โอ้ ไม่เกินจริงแชท ไม่เกินจริง <laughs> โอ้ ลูเบนดีอาร์กับแอนเลอร์ ไม่เกินจริงแชท ผมพูดตรงนี้เลย ไม่เกินจริง พาโบลวิดเตียรี่ได้ปลดสักสักสักใบสองใบแหละนะอย่างนั้นก็ ใบใบนึงอะ ใช่ไหม อย่าให้หงอยเพื่อน อย่าให้หงอย เออ มาแล้วโคปาบราซิลแชท แอล ดับเบิลยู วินิซิอุส เนมา เนมาทองโบ อีโวได้แชท ถ้าเกิดเป็นวินิซิอุสนี่ฮานะโบแบบบราซิลดึงดูดอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าคือใคร อ่า เดือด สิบสอง win bro alright แชท no dupe my G เนมาว่ะโว เอาไปใส่เลย มันฟรีใช่ป่ะโวนิวนายอ่ะ อืม บราซิลดึงดูด อืม รูปจนซอฟต์แบนเฮ้ยแชทนั่นคือสิ่งที่เราเป็นไว้